มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แถลงการสำนักพระราชวัง ในหลวงพระราชินีทรงติดCV-19 เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2565 สำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดCV-19 ว่า เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เวลา 23:30 น.คณะแพทย์ประจำพระองค์ได้ถวายการตรวจคัดกรองแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามวาระปกติ ผลการตรวจพบว่าทรงติดCV-19 มีพระอาการน้อยมาก พระอาการโดยรวมไม่รุนแรง คณะแพทย์ถวายการรักษาด้วยพระโอสถ และขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจสักระยะหนึ่ง จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 แถลงการณ์สำนักพระราชวัง ในหลวงพระราชินี ทรงติดCV-19 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ